กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่าพี่น้อง มื้อนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หน้าเพิ่นก็มาอีกแล้วพี่น้องมาเล่น
กิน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 
เหมาะมันคือกลมงามแท้
สบายดีพี่น้องเอ้ยกินหมากแงวนำกันเด้อ
พี่น้องเขาคิดแบบหมากลำไยไง
เป็นพวกเป็นพวกอยู่เนาะสมงาม
หมากมันกลม
น้องหนัดเอามาแต่ไสนี่
นี่นะอย่าคือหมากข้อแล่นบ่
ๆโดยหมากคอแล
เออ
หมากข้อแล่นวัน
เขาจะเอิ้นมาคอแลนบ่แม่
อย่างนี้แม่ตะดินหมากคอแลน
เออ
หมากกลม
อืมอืมอืม
หวานได้นี่แบบ
น่าน่า
หวานบ่เอ้ย
ลูกเพิ่นน่ะ
ลงแล้วบ่
เสียไปน่ะ
อย่าหาท
ให้กับเศร้าเลยแม่นบ่
ำ
มันจืดคือหยังคะมันเป็นแล้วมันหย่าแล้ว มันบ่กินลำ
เบิ่งดู กินเบิ่งดู
บ่อีแก้มไม่ใส่มาเลย
แก้มเมื่อ แก้มเมื่อดงควงนะแม่ ก็นางเอียงมานางแก้มก็อยู่บ่ได้คือว่าแหละ
มันหายตอนนี้เนาะ
แม่นจักไปทางใดเดี๋ยวนี้
เห็นอยู่แล้วก่อน
เห็นอยู่บ่พ่อ
เอียงอ้าโทษเกิดประจอมือเฮือนบ่จัก
ว่าบ่เพิ่นขึ้นไปบ่
มันลงไป
อยู่แถวบ้านประตอกประตูน่ะเบิ่งแล้วพ่อ
มันหากินแค่เดินนี่แหละมันไปโลด
มาฮอดกับลูกสาวบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
ให้มันไปสะก่อน
ลูกสาวไปอยู่
เดี๋ยวเขาไหลมันมามันก็มาเองนกป่าไหลมันปบเตอปบเตออย่างเงี้ย
เออ
เอียง
อืม
ใส่แล้วบ่
อยู่นะ
เออเพิ่นไปหาเรา
จำไกลซับนั่นบ่ทันเพิ่นนะเนาะ
อยู่นะไฟเฮ้ย
ในร้านกันไหมพี่น้อง มากินมาแงวนำกันเลย
เดี๋ยวทะลอยทะลอยมาแล้วนะได้ยินว่า
เออหมักยังเฮ้ย
บ่ได้ส่งพี่น้องเอ้ยกินพอดีแซ่บ
ฮัดได้จักเดือนแล้วนะ
มันบอกเป็นแต่
นกเขาก็ได้ปีบ่เลยนะ
ตั้งแต่อยู่นำเขาเลยนะเจเจดำเขาก็พา
มันหัวครอบครัวสิแตกไปแตกขาดมันมาอยู่ข้างนอกก่อนมันสัตว์ยานของสัตว์
สัตว์ก็หูได้เอ้ย
เมื่อนั้นฉันจะพังทันเนี่ยคือไอ้ห้องเรื่อง
อืม
นี่
เจ้าน่ะอยู่ลง
พ่อเพิ่นหยุดสวนแล้วเพิ่นก็บินลง
เรียกเรียก
อืม
สวนบินกติ
ตอนใดเออตอนนะ
มาจากเพื่อน
โอ้เพิ่นก็ขึ้นพังพอเพิ่นบ่
อยู่นะเดี๋ยวนี้นะ
นะเอาใส่ถ้วยเอาใส่บ่วงนะละซับเอาเปล่า
ล้างบ่วงมาใส่เอาล่ะ
บ่วงบ่ได้ตั้งแง่หรอก คือหวานแท้เนี่ย หวานเนาะ
อ๋อ
ไม่ต้องยากกินกับอันแจ่วเลย
มันหิวนะ
กินนำกันเด้อพี่น้อง
กินน้ำไหม
หวานแซ่บอะไร
เออผสมเนาะ
แม่
คิดว่ามันสิสมนะ
บ่ได้สมเนาะ
บ้านน้ามาขายเนี่ย
มาได้กับหวาน มาแกงกอก
บอกเขาจะปลูกมาหมดจ้ะ
ก็จะปลาจะดง
โอ้ย มีดงเขาจะเจอแต่หมาลำแรมนะบ่ได้มี
อยู่
บ่ได้มีแต่แบบ
ในสวนเขาวางไว้นั่น
อยากไปเอาได้หน่อย
เอออยู่ในสวน
มันกินน้ำเขา
มันว่าทงสีแดงมันมา แต่อันนี้มัน
กินน้ำนะนุกินน้ำ
หวานหวาน
มันบ่แม่น
หวานตา
หมากหวานนั่นงามแต่
งามงาม
งามแล้วกลมๆก็คือหมากลำไย
บอกกับเขา
แล้วก็หมากลิ้นจี่นี่เนาะ
แม่
ลิ้นจี่ลาวพี่น้อง
หน้าก็อันตะกี้โป่งมันไผเอาล่ะกูหมู
นี่แค่เอา
ว่าแพงอยู่เนาะล้านสองโอ้
ล้าน 20,000
ล้าน 2,000 ล้าน 200,000 ล้าน 20,000
อันสองหมื่น
เอาละ
20,000
อุ๊ย
20,000นะมันอยากไปไว้ใส่สื่อนะ แต่ว่าล้านหนึ่งนะมันอยากไปซื้ออยู่แคมกันผม
เออ
เพราะเขาสิขาย
20,000เนี่ยเพื่อเขาโอนซื้อเนี่ยชาวบ้าน
เขาไปจะจกหัว
เขาไปเฮ็ดโอละ
หน้าเขาสิขาย ติดกันอยู่บ่อนมันสมบูรณ์
อืม
ล้านหนึ่งแล้วก็สิขายตัวนี้ไปซื้อพูด
เออจักหน้าคำหมองได้อยู่นะฮะแต่เอื้อน้องหักบ่ได้ไปเห็นเฮาก็ได้
อย่านะอย่าจะขายแล้ว
เขาอยากจะขายแล้ว เออ เอี้ยงกินได้ไหมเอี้ยง
นี่ตะกี้อยากให้เจ้าเอาตัวนี้
เอี้ยง
งัวสบายยามเดินเขาก็ไหลเหนื่อยเหนื่อยมาเลยเอาเพื่อนมานางไว้
เอี้ยงเอ้ย
ไม่ใส่
เอาบ่หน้าเทิงหน้าเลยเพราะอะไรนี่ก็ตอนนี้เขาเอาหัวใหม่
บ้าน นะหัวไปน้อง
เมื่อเขาซื้อ 470,000
แคมทาง
ทางแป๊บทางครับ
แล้วทำบ่หูเนาะ
ความยาวน่ะไกลนะสามสุดบ้านนะ
ผู้เฮือนเช่าหลัง
คันหูเฮาก็สิมาจวดไว้อยู่วะ
ว่าคันมันให้กำไรเขาจะเขาจวด
ขายลายปานใดก่อน
45,000 แสน 450,000ว่าให้เขาหาแสนปลายแต่ว่าเขาเลิกไปจากกำไรเป็นแสน
โอ้ยสั่งสิเอาใหม่ก็ยังหลายนะคะ
ไม่ว่าซื้อไว้ซื้อเนาะสนี่
โดยบ่ได้เสียหายนะล่ะบ่
เจ้าคนนั้นมาจับว่านี่
เดินค่ะ ต่อไปภายภาหน้านะแป๊บเดียวกลายเป็นหลอกเป็นหลอกก็ได้
ยาม เขาสิลงดำน้ำเจ้าก็ไหลงัวมาไว้โลด
อืม
เห็ดโดมเพื่องไว้ยามแรกเขาซื้อเพื่องเห็ดเป็นโดมไว้
มันกวางเนาะปล่อยเขาช่วย
ว่า
มันกว้างบ่ทางความกว้างกัน
ง่วง
ปล่อยเขาช่วย
สมีสุดบ้านพอ
มีพายอยู่ได้ มีหวยอีก
ความยาวความกว้าง
มีห้องรุดพายใหญ่ไว้อีก ครับ
มันมีห้องตัน
รุดพายไว้น้ำให้งัวเห็ดโดมเอาเพื่องไว้ยามมันจะให้งัวกิน
ได้เปะทางแหละตามทางกันไปนี่แหละ เทิงหน้าเลยพวกเลยเมีย
แต่หน้าเขาจะตั้งหน้าเขาอันสเต็ปนี่
ไหนพอเดี๋ยวเนี่ย
งัวเราบ่ได้เอาเมื่อไร
บ่อนหน้าที่เขาอยู่นะบ่
ปลาในหน้าเลย
แม่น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 เทิงขึ้นไปนั่นแหละ
บ่อนที่เขาเบิกหน้านะ
ต่อกันขึ้นไปกับแมนโลดหน้าคนละภาค
ต่อกันเลยบนป่าทางค่ะเด้
อ๋อคนละภาคทาง
วิดหัวขึ้นไปกับแมนโลด
โดย คนละภาคทางกับเบิกหน้า
มักลายหนึ่งไหน สิได้
แต่ว่าเพราะว่าทางนี้หนากว้าง
วังเศร้า ผู้เคลื่อนในเศร้าหลังคา หน้าทาง สามสัวเสาไฟบอก
หลายแล้ว
คือนับลงมาคือจะว่าสามสัวเสาไฟหน้าทาง
หลายอยู่
4 เฮกตาร์ 5 เฮกตาร์
9 นาทีแล้วสนี่
ยัง
7
ใช่แล้ว ซื้อเลขกระถือนะเจ้านะ
สำนี้เลยพี่น้องไว้พอคลิปหน้าคลิปหน้า
ได้สบอสนะ
8 9ก็ได้
พี่น้องหวานหวานพี่น้องเอ้ย
แม่น
หวานไอหลีรอ
บริวารนั่นแหละ
อยากคันเมื่อวานนั่นยาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
และพี่น้องเอ๋ยบ่อยากเว้านะแท้ๆเขากะซาดอกไปไกลพี่น้องเอ๋ย
แม่
ไผ ได้ยินกะจาดอกแซวแซวแม่ใหญ่จื้นลาวเป็นอย่างเดจังลองลำอยู่ในบ้าน
หลานสาวไปนั่งใกล้ๆไม่ใหญ่นะวะ
เขาว่าลาวดอกเป็นบ้า เสียงแซวแซวเขานั้นมาเจ้าถามไทยพี่น้องเอ๋ย อันนี้โนแม่ใหญ่จื้นลาวก็ดีใจหลายจนนั่งให้ ความเว้าแม่นบ่มี เขากาถามโนมือนั้นเจ้าเป็นยอหยังโนจังมาลำอันนี้โนดีใจหลายน้ำแอบซี ผู้เพิ่นสมดอกมาเบา เสียงแอบซีเขาแซวแซวดอกมาเบา ขอให้แม่ใหญ่จื้นให้ลำไปเจ้านี่โตแม่ใหญ่เอ๋ย จังสั่นบ่โนลาวจังลำอยู่คู่มือ สาแล้วแม่นอีหลี ข้ากะลำดอกมือนี้สิได้เล่าทั้ง FC ไผกะว่าแม่ยายจื้นเป็นคนดี หรือว่าเป็นหยังโนจังได้ลำอยู่วันทุกวันเสาร์ แม่ยายจื้นลาวกะดีดอกใจเขา พวก FC เพิ่นเขาว่าลำอีกเด้อแม่ยายจื้น สาแล้วให้เจ้าลำ ข้ากะลำดอกมือนี้ ข้ากะเล่าเป็นคำจริงดอกพี่น้องเอ๋ย ลำอยู่ในเฮือนอยู่ในซาน กะว่ามีดอกความสุข จังได้ลำสู่ฟังได้
แม่น
บ่ได้เสียใจ บ่ได้เป็นหยังดอก FC เอ้ย เขากะว่าแม่นว่าไผอยากเว้าก็ตามแท้กะอย่าเขา แม่ยายจื้นลาวบ่ได้เครียดฮ้าย บ่ได้เล่ากับคนใด ไผสิจาคำคิดแล้วแต่เขาดอกเด้อไทย บ่ใส่ใจดอกวันนี้ พวก FC เพิ่นกะให้ดอกลำตอม ขอบพระคุณเด้อพ่อแม่ แม่นอยู่ไกลเจ้าอยู่ไกล สิลำได้ แม่ละสู่พังใส่เลิงเลิงเอ้ยเอ้ยละนา
สวดสวดพี่น้อง สวดสวด ผัวเพิ่นก็ให้ <laughs> ผัวเพิ่นก็สวดสวดนะ
พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ฝากติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง
ฝากกดติดตามแม่ใหญ่จื้น
ฝากช่องน้องนัดด้วยเด้อพี่น้อง
สบายดี
ได้แล้วก็ได้